โอ้ยหลานก็ไม่ใช่หลานฉัน
คุณแม่นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเขากินข้าวเสร็จก็คงจะกลับมาค่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะพากันกลับมาเนี่ยเสียเวลาจริงๆเลยแล้วฉันต้องมานั่งอุ้มลูกให้เนี่ยมองหน้าทำไมเนี่ย
หนูถามหน่อยได้ไหมคะทำไมถึงไม่ชอบชมพู่ล่ะคะ
ก็มันมีลูกติดและแม่มันเองก็ชอบเล่นไพ่
แต่ชมพู่เขาเป็นคนดีนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงแม่ มิทีนออกจากทั้งหล่อทั้งรวย มีแต่ผู้หญิงจ้องจะมาจับ แต่ชมพู่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็จริงแหละมีแต่คนจ้องจะมาจับลูกชายฉัน ไปลูกไป เดี๋ยวพาไปดูนกเนาะลูกเนาะมันพากันไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาเนี่ย
น้องชมพู่กินข้าวอร่อยไหมวันนี้
อร่อย
กลับมากันแล้วเหรอ
แม่มาทำไมครับ
นั่งรอพวกแกนี่แหละมาเอาไปลูกแกฉันปวดแขนหมดแล้วเนี่ย แม่จะกลับแล้วแกก็ตามกลับไปเซ็นเอกสารด้วยแล้วกัน
ครับแม่
ลูกเธอก็น่ารักดีนะดูแลให้ดีด้วยล่ะกลับก่อนนะลูกนะ
ฝ้าวกับฝ้าวคักหลายจนว่ากูได้เอาโทรศัพท์นำมาให้ใส่ละมันอยู่ใส่ละ
อีหยังแม่
เอานี่มึงลืมโทรศัพท์
เอานั่นไงนาดา
คุณนายสวัสดีค่ะ
ฉันเห็นตุ๊กตามันน่ารักดีฉันก็เลยซื้อมาฝากนาดา อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮียพรแล้วนี่เธอจะพาหลานไปไหนเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาให้ชมพู่มันลืมโทรศัพท์
แล้ววันนี้ขาเธอไม่ขาดเหรอเฮียพร
ขาดกระเสียจังไดค่าเลี้ยงหลานอยู่นี่
งั้นก็เอาหลานมาเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเองจะไปไหนก็ไปมา
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณนายชมพู่ชมพู่เอาเงินมาให้แม่เร็วๆแม่สิว่าประเด็นไพ่เขาขาดขานี่เร็วๆ
แม่ครับ เจ็บตังไม้ซ้ายนะ
โอ้ยลูกเคยแม่แค่ใจดีเถอะลูกระดาย้ายไปกันเด้ออย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
ไปมิทีนไปส่งแม่กับนาดาที่บ้าน เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะให้มิทีนมารับไปกินข้าวด้วยกันนะ
ค่ะคุณนาย
ชมพู่เติมของน่ะเช็ดฝุ่นด้วยนะฝุ่นมันเยอะ
จ้าแม่
แม่หนูอยากเข้ามหาลัยเนี้ยแม่ว่าหนูจะสอบได้ไหม
ก็ลองสมัครดูสิลูกแม่เรียนเก่งยังไงก็สอบเข้าได้อยู่แล้ว
งั้นถ้าหนูสอบได้อะแม่ไปซื้อบ้านที่นั่นให้เป็นรางวัลหนูเลยนะ
ได้สิจ้าลูก
พอปีหน้าน้องเรียนจบอะจะได้ไปเรียนที่เดียวกับหนูจะได้อยู่ด้วยกันเลย
มันสอบเข้าไม่ได้หรอกลูกน้องมันโง่จะตายมหาลัยนี้เขาเอาแต่คนเก่งๆ เรียนจบม.6 ก็ให้มันช่วยแม่ขายของอยู่บ้านนี่แหละจะไปเรียนให้มันเสียเงินเสียเวลาทำไม ชมพู่ไปซื้อข้าวให้พี่เขาหน่อยตื่นขึ้นมาพี่ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
จ้าแม่
สวัสดีค่ะเจ๊พรน้องตังลูกสวัสดีเจ๊พรสิลูก
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องตังโตขนาดนี้แล้วเหรอลูกอยู่ป.ไหนแล้วลูก
ป.3 จะขึ้นป.4 แล้วค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวเองนะลูกเรียนเก่งๆนะจะได้เหมือนพี่นิวทั้งสวยทั้งเก่งเป็นประธานนักเรียนเลยนะ
ลูกสาวเจ๊พรนี่เก่งมากเลยเนาะคนเป็นแม่คงจะภูมิใจน่าดูเลย
ก็มีลูกสาวคนนี้แหละเป็นหน้าเป็นตาให้แม่ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเก่งทุกอย่าง
เดี๋ยวเจ๊พรหยิบกันแดดเคียโนตให้หน่อยกล่องนึงจ้า
เอาทาหน้าหรือทาตัวจ๊ะ
เอ้ามีทาตัวด้วยเหรอ
ใช่ แบบทาตัวเขาออกมาใหม่เลยอ่ะอันนี้กันแดดหน้าแล้วก็เอากันแดดตัวไปลองซองนึงนะ
พี่นิวข้าวได้แล้วค่ะ
นี่น้องชมพู่ลูกสาวคนเล็กของเจ๊พรหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะน้าพีค
คนน้องเนี่ยคนละเรื่องกับพี่เลย น้องตังว่างๆมาให้พี่นิวติวให้นะลูกนะจะได้เก่งเหมือนพี่นิว
ได้ค่ะ หนูอยากเก่งและสวยเหมือนพี่นิว
พี่นิวตี 1แล้วทำไมยังไม่นอน
พี่จะอ่านหนังสือเดี๋ยวสอบเข้ามหาลัยไม่ได้อะ
ค่อยอ่านก็ได้พรุ่งนี้ยังต้องไปโรงเรียนแต่เช้าอีก
ไม่พี่จะต้องสอบเข้ามหาลัยนี้ให้ได้พี่จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง น้าพีคสวัสดีค่ะ
เลิกเรียนแล้วเหรอลูก
ค่ะให้หนูทำอะไรก่อนดีคะ
เติมของเลยลูกวันนี้ขายดีขายของหมดเกลี้ยงเลย เด็กคนนี้มันสู้ชีวิตจริงๆเลยนึกว่ามันจะไม่โตซะละอ่ะลูกค่าแรงวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ทำไมหนูเกาหัวหนูมีเห่าเหรอลูก
หนูไม่ค่อยมีเงินซื้อแชมพูอะค่ะน้าพีคก็เลยไม่ค่อยได้สระผม
อ่ะแชมพูหนูน้อยนาเอาไปลองสระดูนะหมักทิ้งไว้30 นาที
ขอบคุณค่ะน้าพีค
นิว
แม่
แกมาทำงานเหรอได้เท่าไหร่วันนี้
ได้200จ้ะแม่
เอามาเอามาให้ฉัน
แม่ ไม่หนูจะเก็บไว้จ่ายค่าเทอมแม่
เอามา แค่200แกห่วงเหรอฉันเลี้ยงแกมาจนโตนะ
แม่นั่นมันตังค่าเทอมหนูนะ
นิว
แม่
ไหนค่าแรงวันนี้เอามาแม่จะไปเล่นไพ่กับเพื่อน
แม่จะเอาไปไม่ได้นะนี่จะเก็บไว้เป็นค่าเทอม
นางลูกอกตัญญูถ้าไม่มีฉันแกจะได้มายืนอยู่อย่างนี้ไหมจะได้เกิดมาแบบนี้ไหมค่าแรงวันนี้เอามาอยู่ไหนได้เท่าไหร่แล้วเอามา
แม่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพร
ไม่ใช่เรื่องของเธอนะน้ำพริกอย่ามายุ่ง
เธอเป็นแม่ภาษาอะไรตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเลี้ยงดูมันเลยแล้วทีนี้จะมาเอาเงินกับมันได้ยังไง
แค่ฉันทำให้มันเกิดมาก็บุญหัวมาแล้ว
หยุดนิวถ้าเลือกอนาคตก็มาอยู่กับน้า
งั้นแกเลือกมาเลยแกจะเลือกอนาคตหรือแกจะเลือกแม่
นิวอยากเรียนนิวจะมาอยู่กับน้าพีค
ฮะ
แต่นิวอยากทำงานดีๆมีอนาคตที่ดีนิวจะได้มาดูแลแม่
งั้นต่อไปนี้แกตัดแม่ตัดลูกกับฉันไปเลย
แม่
ไม่เป็นไรลูกอยู่กับน้านี่แหละ
หิวข้าวขอข้าวขอน้ำกินหน่อยขอข้าวกินหน่อยหิวข้าวคุณหนู ยายขอกินข้าวกินน้ำหน่อย
แม่ แม่ทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้ นิวขอโทษแม่ไปอยู่กับนิวนะ
จะพาไปไหนขาดขาเลยสิเย้เล่นไพ่เล่นไพ่ไปไปเล่นไพ่
ไม่มีงานมีการทำเรื่องไงมาได้ทุกวัน
มีแต่พี่ให้ลูกน้องทำ
มาก็ต้องมาทำงานช่วยหนูไม่เหนื่อยหรือไง
พี่อยากช่วยไม่อยากให้หนูเหนื่อย
แม่ค้าคะเคลียร์โน้ตซองม่วงกับซองฟ้าราคาเท่ากันไหมคะ
มันไม่มีป้ายราคาติดหรือไง
เออแล้วมันช่วยเรื่องอะไรคะ
ซองฟ้าผิวออร่าซองม่วงลดรอยดำหัดอ่านดูสมั่งไม่ใช่มีแต่ถาม เฮ้ย ทำไมยอดขายมันตกขนาดนี้เนี่ยชมพู่มานี่สิ
จ้าแม่
ตั้งแต่แกมาช่วยแม่ขายของยอดขายตกลงไปเยอะมากๆเลยแกทำอะไรอยู่
หนูก็ช่วยทำทุกอย่างแล้วนะแม่
ต่อไปแกต้องมายืนขายของเชียร์ลูกค้าทำยังไงก็ได้ให้ยอดขายมันพุ่งกระฉูด วันๆก็แต่งตัวกะลี่กะล่ารู้จักแต่งตัวสวยๆให้เหมือนพี่แกหน่อยจะได้ดึงดูดลูกค้า
จ้ะแม่
จ้าลูกสาวคนสวยของแม่จ้า BM หรือลูกแม่กำลังดูช่วยอยู่นะฮะ หนูเลือกสีได้แล้วเหรอลูกโอเคโอเค จ้าเดี๋ยวแม่จองให้เลยนะจองเลยค่ะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยเงินก็ไม่พอยอดขายก็ตก
พี่โจ๊กเกอร์แม่พี่มีลูกกี่คนหรอ
มี5 คนครับ
และแม่พี่รักลูกเท่ากันไหม
ไม่เป็นไรนะหนูยังมีพี่อยู่พี่จะไม่ทิ้งหนูไปไหนอยากให้พี่ช่วยอะไรบอกได้นะ
ทำอะไรกันอะ โจ๊กเกอร์เธอก็มาหาน้องทุกวันเมื่อไหร่พ่อเธอจะมาคุยเรื่องแต่งงานกันสักที
พ่อก็ทำถามอยู่ครับแต่ไม่ได้คุยกันจริงจัง
ควรจริงจังกันได้แล้วเธอก็มาหาน้องทุกวันจะได้ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้าน
เดี๋ยวผมจะกลับไปคุยกับพ่อครับ
ดีบอกพ่อเธอด้วยนะลูกสาวคนเล็กของแม่ค่าดองต้องไม่น้อยหน้าใคร
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะนิวไปไหนมาล่ะลูก
ทำไมมิทินถึงไม่ไปเรียนคะเป็นอาทิตย์แล้ว
มิทินไม่รู้เป็นอะไรลูกซึมเศร้าเหมือนคนอกหักเลย
คุณแม่ตามมิทินให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยค่ะ
นิว
มิทินทำไมเธอถึงไม่ไปเรียนพรุ่งนี้จะสอบแล้วนะ
เราอกหักเราไม่มีแรงเลยเราว่าเราเบิดสิทธิ์สอบแล้ว
อ่ะนี่งานของเธออาจารย์ตรวจเรียบร้อยแล้วเราเอามาให้
เฮ้ยเรามีงานส่งได้ไงอะ
ก็เราทำให้เธอไง เธอยังมีสิทธิ์สอบนะเธอคิดเอาเองละกันอนาคตของเธอ อ๋อแต่เราก็อยากเรียนจบพร้อมเธอนะ เห็นน้ำหอมวินเซนต์แล้วเราคิดถึงเธอจังกลิ่น Naughty ถ้าเราฉีดน้ำหอมเธอจะชอบเราบ้างไหม หอมมาก
นิว
มิทีน
ทำไมหอมจังใส่น้ำหอมอะไร
เราก็ใช้น้ำหอมพี่วินที่เธอชอบไง
เราจะมาสอบกับเธอ
จริงเหรอ
ขอบคุณนะที่เอาใจใส่เราทุกเรื่องเรามันแย่มากที่ไม่เคยใส่ใจเธอเลย
ไม่เป็นไรหรอกแค่เธอมาสอบเราก็ดีใจแล้ว
น้ำหอมขวดนี้เป็นของคนอื่นเธอไม่ต้องใช้เดี๋ยวเราจะสั่งให้เธอใหม่นะที่ไลฟ์ TikTok พี่วินวันที่28นี้นะ
ขอบคุณนะเพื่อน
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่า
ชมพู่พวกกาแฟโกโก้เนี่ยใครบอกให้แกะ
ก็เจ๊บอกว่าห่อใหญ่มันขายยากให้แกะแบ่งซองเล็กมาขาย
เจ๊จะบอกเธอแบบนั้นทำไม
เจ๊บอกหนูจริงๆค่ะไม่งั้นหนูจะกล้าแกะได้ยังไง
เจ๊ไม่เคยพูดถ้าขายไม่ได้นะเตรียมตัวโดนหักเงินได้เลย
โอ้ยก็ตัวเองเป็นคนบอกให้แกะ
เจ๊รู้สึกว่าตรงนั้นมันโล่งมาก
ตรงนี้เหรอคะเจ๊
ใช่เดี๋ยวหนูไปหาชั้นสินค้ามานะแล้วก็เอาสินค้าไปวางจับเรียงตรงนั้นเลย
ได้ค่ะเจ๊ เอาไว้ตรงนี้แหละพอดีแล้ว
ฉันเมคอัพโอเคเรียบร้อยโอ๊ยใครเอาชั้นอะไรมาวางตรงนี้เนี่ย
เจ๊นั่นแหละเป็นคนบอกให้หนูหาอะไรมาวาง
เจ๊จะบอกให้เอามาวางทำไมเจ๊ไม่เคยพูดเอาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อีกแล้วเหรอ
เอ๊ะทำไมกันแดดเคียโนตถึงแกะตั้งสองขาเอาอีกละเอาอีกละชมพู่
ค่ะเจ๊
ทำไมแกะกันแดดเคียโนตตั้งสองขา
โอ้ยก็มันคนละตัวค่ะเจ๊
มันจะคนละตัวได้ยังไงเนี่ยมันก็กันแดดเคียโนตตัวเดียวกันเนี่ย
เจ๊อันนึงมันเป็นกันแดดตัวแล้วอีกอันนึงก็เป็นกันแดดหน้าดูดีๆหน่อยสิคะ
กันแดดตัวเคียโนตจริงด้วยแล้วเคียโนตเขามีกันแดดตัวแล้วเหรอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ใครสั่งมา
เจ๊ไม่สั่งแล้วใครจะสั่งคะหนูสั่งของเองได้เหรอคะ
เออว่าแต่มันเป็นกันแดดตัวก็เอาไปไว้ตรงโซนผิวตัวสิ
แป๊บนึงนะคะเจ๊เจ๊จะให้หนูเอาไปวางตรงโซนผิวตัวใช่ไหมคะงั้นหนูขออัดเสียงเจ๊ไว้หน่อยได้ไหมคะ พี่รับแคบหมูไว้ทานไหมคะ
แคบหมูไม่เอาหรอกอ้วน
ไม่เป็นไรค่ะที่ร้านเห็นติดป้ายรับพนักงานใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะแต่รับพนักงานขายเครื่องสำอางนะไม่ใช่แม่บ้าน
หนูขอสมัครได้ไหมคะพอดีช่วงนี้หนูตกงาน
ดูสภาพน้องสิมาขายเครื่องสำอางใครจะกล้าซื้อ กลับไปขายแคบหมูของน้องต่อเถอะจ้ะ
นิวได้ยินว่ามีคนมาสมัครงานเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะเจ๊พอดีหนูมาขายแคบหมูเจ๊รับแคบหมูไว้ทานไหมคะ
น่ากินจังเอาเดี๋ยวเจ๊ช่วยอุดหนุนนะเจ๊เอาหมดนี่แหละขอชิมก่อนเลยนะ อร่อยมากกินกับส้มตำคงฟินน่าดูเลย อร่อยมาก ได้ยินว่ามาสมัครงานเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าเห็นพี่เขาว่าหนูน่าจะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะตรงไหนมาทำเลยมาเจ๊รับเดี๋ยวมันฝึกกันได้
แต่เจ๊คะ
อ้าวอย่าเดียวทำอะไรระวังหน่อยสิความอร่อยนะเนี่ยความอร่อยทั้งนั้นเลย
แต่คอนเซปต์ร้านเราต้องสวยเป๊ะนะคะเจ๊แต่ดูยีนี่สิ
ทำเลยเจ๊รับพร้อมทำวันนี้เลยไหมล่ะ
จริงเหรอคะเจ๊ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่นิวนะเขาเป็นพนักงานอยู่มานานแล้วเขารู้ทุกอย่าง
เจ๊
ค่าแคบหมูเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเจ๊จ่ายฝากเก็บให้เจ๊หน่อยนะเก็บดีๆนะเจ๊จะเอาไว้กินกับส้มตำ
เจ๊นี่ อร่อย
พี่นิวขอตังค์หน่อยจะไปเรียนแล้ว100 เดียวไม่พอหรอกค่าข้าวก็หมดแล้ว
เอาไปอีก100พอไหม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ตั้งใจเรียนด้วยนะ
รู้แล้วนะ
แม่ หนูเหนื่อยจังเมื่อไหร่น้องมันจะโต หนูคิดถึงแม่นะ
มีเด็กคนไหนที่ยังไม่เข้าโรงเรียนอีกเนี่ยเป็นครูฝ่ายปกครองนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยต้องมาตามนักเรียนเนี่ยร้อนก็ร้อน นั่นยายจริยาใช่ไหมน่ะ จริยากลับเข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะครูเห็นเธออยู่นะออกมาเลยมันอยู่ไหนเนี่ยตะกี้ยังเห็นมันแวบๆอยู่เลย จริยากลับออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะกลับเข้าโรงเรียนเลยครูเห็นเธออยู่นะ
อ้าวชมพู่ทำไมเลิกเรียนเร็วจังเพิ่ง10 โมงเองนะ
จริยากลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะเห็นจริยาไหมคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
จริยาไม่เข้าเรียนค่ะครูต้องมาตามเนี่ย
อะไรนะไม่เข้าเรียน
ใช่ค่ะครูต้องมาตามนี่เหนื่อยก็เหนื่อยแดดก็ร้อนแสบหน้าไปหมดแล้วเนี่ยแล้วนี่เป็นอะไรกับจริยาคะเนี่ย
เป็นพี่สาวค่ะ
ฝากอบรมจริยาด้วยนะคะเทอมนี้ไม่เข้าเรียนเลยค่ะงั้นครูไปก่อนนะคะ
คุณครูคะเพื่อเป็นการขอโทษหนูให้กันแดดไปใช้นะคะ
มันเป็นกันแดดอะไรเหรอคะ
กันแดดของเคียโนตค่ะตัวนี้มี SPF 50 บวก PA 4 บวกกันแดดได้ดีเลยนะคะ แล้วที่สำคัญกันแดดตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อเวลาคุณครูวิ่งตามนักเรียนน่าจะได้ไม่หยือนะคะ
เออให้ทั้งกล่องเลยใช่ไหมคะงั้นขอบคุณนะคะ
แม่น้องเกเรอีกแล้ว